สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆมานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ Piaggio Medley ชื่อของพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นนี้ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูไบเกอร์ชาวไทยทั่วๆไปมากนัก แม้ว่ามันจะมีขายในประเทศไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ตาม วันนี้เราจึงอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักมันให้มากยิ่งขึ้น Piaggio Medley หนึ่งห้าศูนย์ เป็นพรีเมียมสกูตเตอร์รูปทรงมาตรฐาน คล้ายรถมอเตอร์ไซค์แม่บ้าน ต่างไปจากพรีเมียมสกูตเตอร์จากแบรนด์อื่นๆที่มีขายในบ้านเรา ซึ่งมักจะมาในรูปแบบของ Maxi Scooter เป็นส่วนใหญ่ ดีไซน์ภายนอกเน้นความโค้งมนตั้งแต่หัวจรดท้าย เสริมภาพลักษณ์ความหรูหรา ด้วยชุดไฟส่องสว่าง และไฟสัญญาณแบบ แอล อี ดี รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าทรงตั้ง ไฟเลี้ยวที่อยู่ในกรอบเดียวกับ Daytime Running Light บนบังลมหน้า และไฟท้ายแบบโคมคู่ ด้านอรรถประโยชน์นั้น Piaggio Medley หนึ่งห้าศูนย์ จัดมาให้แบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็นตะขอแขวนของ และเก๊ะเก็บของบริเวณคอนโซล ฝาเติมน้ำมันเชื้อเพลิง บริเวณคานตรงกลางฟลอร์บอร์ด ช่องเก็บของขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบ full face ได้ถึง สอง ใบ ใต้เบาะนั่งที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือจะเป็นระบบป้องกันการโจรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และเสียงไซเรน โดยมิติภายนอกของ Piaggio Medley หนึ่งห้าศูนย์ มากับความยาว สองพันยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เบาะนั่งสูงจากพื้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจุ เจ็ด ลิตร ชุดล้อเป็นอลูมิเนียม รัดด้วยยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขีดสิบหก และยางหลังขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขีดสิบสี่ ในส่วนของขุมพลังนั้น เป็นเครื่องยนต์บล็อกไอเก็ตแบบหนึ่งสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ขนาดความจุกระบอกสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พละกำลังสูงสุด สิบสี่จุดแปด แรงม้า ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผัน ซี วี ที พร้อมระบบ Stop Start ที่จะดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถจอดนิ่ง และติดเครื่องอัตโนมัติเมื่อบิดคันเร่ง ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และมลภาวะ อีกทั้งยังมีระบบ Tilt Sensor ช่วยตัดการทำงานของเครื่องยนต์เมื่อรถล้มอีกด้วย ด้านระบบกันสะเทือนนั้น Piaggio Medley หนึ่งห้าศูนย์ ใช้ช็อคอัพหน้าแบบ Telescopic และ unit swing ทำงานร่วมกับช็อคอัพคู่ ปรับตั้งค่า preload ได้ ห้า ระดับในด้านหลัง ส่วนชุดเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยว ขนาดจาน สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ สอง pot ส่วนเบรกหลังเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยว ขนาดจาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ สอง pot พร้อมติดตั้งระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel มาช่วยเสริมความปลอดภัย Piaggio Medley หนึ่งห้าศูนย์ ตั้งราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ในรุ่นมาตรฐาน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ในรุ่น S หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ในรุ่น S Max Series และ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ในรุ่น Special Edition ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ